สวัสดีครับพบกับช่างโรงกลึง ดอท คอม ได้มีโอกาสได้เข้าไปดูโรงงาน Machining นะครับ ก็ครั้งนี้ก็ได้ไปพบเจอ สิ่งดีๆเข้ามานะครับเป็นการ ป้องกันผิวงานผิวงานซึ่งเป็นวัสดุอ่อนนะครับกับ ไม่ให้เป็นรอยนะครับจากการจับของหัวจับนะครับมีเทคนิคการป้องกันเป็นรอยอย่างง่ายๆที่พนักงานสามารถปรับปรุงกันได้เองนะครับก็เลยเห็นเป็นเรื่องที่ดีก็เลยเอามาฝากกับเพื่อนๆชาวช่างโรงกลึง ดอท คอม กัน ครับไปดูกันครับ
ในรูปเป็นหัวจับ ชิ้นงาน ของเครื่องกลึงนะครับเป็นหัวจับ แบบสี่ฟันจับอิสระนะครับ ในที่ตรงนี้ก็เป็น ตอนที่เข้าไปดูนะครับ งานชิ้นนี้เนี่ยเอาไว้ใช้จับยึดชิ้นงานก้อนสี่เหลี่ยมซึ่งเป็นวัสดุอ่อนเป็นวัสดุทองแดงนะครับ ก็เลย ถ้าเอาจับการจับยึดทองแดงเนี่ย ด้วยเนื่องจากฟันจับของสี่จับเนี่ยเป็น ผิวงานนั้นชุบแข็งมาผิวของฟันจับเนี่ยชุบแข็งมาหากเราจับยึดโดยการบีบกดโดยตรงกับตัวชิ้นงานที่เป็นทองแดงแล้วเนี่ยก็จะทำให้ชิ้นงานนั้นเป็นรอยได้ การป้องกันไม่ให้ชิ้นงานเป็นรอย ก็มีหลักการง่ายๆก็โดยการหาวัสดุอ่อนนะครับอย่างเช่นแผ่นอลูมิเนียม นะครับมารองที่ปากของฟันจับเพื่อที่ใช้ใช้รองระหว่างตัวฟันจับกับตัวชิ้นงาน สำหรับโรงงานแห่งนี้นะครับนอกจากจะเอาแผ่นอลูมิเนียมมารองฟันจับ แล้วเนี่ย ก็ยังมีการติด เอากาวนะครับเอากาวมาติดยึด กับ ฟันจับนะครับแล้วก็เอาแผ่นอลูมิเนียมไปติดด้วยเพื่อที่จะให้แผ่นอลูมิเนียมเนี่ยติดยึดกับฟันจับเพื่อจะจับยึดชิ้นงานหลายๆชิ้นนะครับเพราะเป็นการผลิตที่มีจำนวนมากพอสมควรนะครับหากเอาแผ่นรองมาลองทีละครั้งทีละครั้งนะครับก็คงจะเสียเวลาแล้วก็ยุ่งยากในการจับยึดดังนั้นพนักงานช่างเทคนิคที่นี่ก็เลยเอาแผ่นอลูมิเนียมนั้นมาติดกาวแล้วก็ติดอยู่กับฟันจับให้ติดอยู่ตลอดเวลาจากนั้นก็ทำการจับยึดกับตัวชิ้นงานที่เป็นทองแดงก็จะลดการเป็นรอยไปได้ ก็ วันนี้ฝากไว้เกี่ยวกับเรื่องของการเอาแผ่น โลหะอ่อนนะครับมาลองชิ้นงานเพื่อป้องกันการเป็นรอยก็ ฝากไว้ให้กับชาวช่างกลโรงงานทั้งหลายได้เอาไปเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในการประยุกต์ใช้กับ การจับยึดชิ้นงานอื่นๆได้ ครั้งนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันกับช่างโรงกลึง ดอท คอม ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ